ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกยชัย อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ภายใต้แผนยุทธศาสตร์การดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนายเจษฎาองค์อาจ ปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอ เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ ด่านกักกันสัตว์และประชาชนเข้าร่วมโครงการ โดยกรมปศุสัตว์ได้จัดทำโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อให้ประชาชนได้นำสัตว์เลี้ยงเข้ารับบริการผ่าตัดทำหมัน และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้อย่างทั่วถึง โดยไม่มีค่าใช้จ่าย รวมถึงเป็นการควบคุมจำนวนประชากรสุนัข แมว ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าในคนและสัตว์ สำหรับการจัดโครงการนี้ประกอบไปด้วยการผ่าตัดทำหมันในสุนัขและแมว การให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การจัดนิทรรศการให้ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้า การให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยง รวมถึงการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ด้านโรคพิษสุนัขบ้า ให้กับเจ้าของสัตว์และประชาชนทั่วไปโดยไม่มีค่าใช้จ่าย